เอาตัดโซ่แน่ตัดโซ่แน่
ตัดโซ่นะ
ตัดโชว์หน่อยสิแค่ งามคักเนาะ
สะอ่อน
อืม
คิดถึงเอ่อตอนที่พี่ไปเห็นในนั่นน่ะ เห็นไอ้เออ
เห็ดเหลืองเหรอเอ้ยเดี๋ยวปีหน้าถ้าขึ้นนิวยอร์กอีกจะจะพาไป
ไปด้วยไปด้วยอยากไปเที่ยวนิวยอร์ก
ไปไปไป
นิวยอร์กนิว
ไปให้แกพาไปไอเนี่ยที่ไปโชว์อ่ะไปพวกเอ่อ ถ้าเขาเปิดแล้วอะนะ ที่เอ่อ พวกคาบาเร่โชว์อ่ะ ชวนแกไป
ว่าแกสุขภาพไม่ค่อยดีแกไม่อยากไปไหน ไปต้องไปกับคน ที่รู้ใจพี่สกอตเพราะว่าแกไม่เหมือนใคร
อือหือ เป็น
คำว่าคำว่าง่ายก็คือบ่ง่าย
แมนเพิ่นต้องหูใจเพิ่นเด้
เออ
หนูเบิ่งหนูเบิ่งลักษณะหนูฮู้ ถ้าเพิ่นบ่หูใจเพิ่นเพิ่นเป็นคนงี่เง่าคือกันเด้อ
เออ
เออ
แม่นอยู่
งามคัก งามคักงามว่า นี่นะ น้ำปวดปวดอยู่เลย งามบ่ It's so fresh. I can't believe this. This is the second round. Last month I came with my friend. They put in my, I thought it's over for like oyster mushroom already. Today we're just expecting something else. But surprisingly, we found a lot bunch of oyster mushroom. Nice and fresh, guy. Look. Anyone, anyone want some oyster mushroom, send me inbox, okay? All right, let me pick them.
ไปหาอีกคนหนึ่งกัน ลูกสมุนกัน นี่ก็ตะกร้าที่สามแล้วนี่ งามคักงามเนี่ย งามเนี่ยงามว่า เฮ็ดกระด้างกับมีได้เอ้ยเบิ่งนั่นนะตอนนั้นนะเฮ็ดกระด้างนั่นน่ะที่เป็นแดงๆเหลืองๆนั่นน่ะเด่น ขาใหญ่มาก ทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งขาวทั้งอ้วน หืม <laughs> ไหวไหวไหว <laughs> มูงก อันนี้ จุ่มนี่มูข่อยสิมาเก็บมือมือหลัง มันมันหน่อยอยู่บ่อยากเอา ยังไม่อยากเอามันไป เคลียร์พื้นที่ไว้กัน ยาย
ฮะ
หมดไป
หมดแล้ว
กอพุ่นอีกเด้น่ะข้างหลังเขา
ใส่ ว้า
หนูคันได้ไปเด้น่ะ
เวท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 
เวทปุ่นอ่ะเอ้ยเห็ดเปิงเคืองอยู่ข้างในน่ะนะยายนั่นนะ
มันเอาบ่ได้
บักยายนี่หนาข้างเสาเนี่ยนะ
เวทเวทเวท
ข้างนั่นนะ มวนบ่
ทั้งมวนทั้งเมื่อย
<laughs> พวก
ใจ
พวกนี้นั่นหนาดอกใหญ่ๆนั่นนะ พวกนี้อัน บ่มีงานเฮ็ดพากันเข้าตะป่าเดินลงทะเลเด้อวิ
<laughs> บ่ลงน้ำกับเขาป่า
ผัว เออบ่ลงน้ำกับเข้าป่า
หัวสิปลาทิ่มเลย
<laughs> ผู้ผู้มือผู้มือกล้องผัวก็บ่สำบาย <laughs> ล้ม ไอ้กระดูกซี่โครงหักสองซี่ผัวนอนห้องโอยโอยอยู่รำคาญบ่หนีผัวออกมาเก็บเห็ดแม่มเถอะมันขี้คร้านอยู่บ้านแม่บอกให้ลูกให้ลูกจัดการมา
ไป
ลูกเป็นพยาบาลเนี่ยนะ
เอาใส่ในตะนี่ดีกว่า
ไปแล้วบ่
เอาเดี๋ยวหนูเอาใส่ในตะกร้าก่อน
ไปเตี้ยเบิ่งพุ่น เห็นบ่ตอนนั้นนะตอนพุ่นนะ ขาวโจกโพกอยู่พุ่นนะ
ตาย
พุ่นหนาไม่ใช่นี่ตาคือถั่วแท่นั้นนะ ตรงหนาเฮานั่นนะตอตายตายนั่นนะ เฮ็ดขาวโจกโพกอยู่นั่นนะ
บ่เห็น
โอ้ยไม่ใช่นี่เอ้ยข่อยสิพาไปเบิ่ง ขอบคุณเจ้าป่าเจ้าเขาให้ลูกได้มีอยู่มีกิน เก็บเห็ดเก็บหญ้า เก็บปูเก็บปลากินแถวนี้ นี่นะ งามคักแท้ งามคักงามแน่งามว่า มูเจ้าบ่สอนน้ำข่อยแต่มื้อนี้งามงาม หลังฝนตก เราเห็ดมันแห้งมันบ่ค่อยเปียกมั้งนะ งามงามซะแล้วนะ หักเอาเลยโอ้ยหมู่เจ้านี่สอนคักเราอยู่บ้านเฮานี่นะ บ้านเฮานี่บ่ทันหมู่เด้เนาะ แต่ว่าดีแต่ว่าอยู่นี่เขาบ่กินกันเท่านั้นล่ะ กินอยู่แต่ว่ามันหังบ่เป็นเป็นส่วนมากส่วนหน่อยเขากินกัน มีแต่คนอีสานแหละไปอยู่ไสดับแนวหมดของเขาอ่ะ พุ่นนะ เฮ้ยขาวอกโลกเห็นยายเตี้ยบ่อยู่ยายเตี้ยอยู่สนอยู่อีกสนหนึ่งพุ่นนะ มันเก็บอีกอยู่ข้างหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวข่อยไปเก็บกันเด้อ ตื่นเต้นตื่นเต้น งามคัก อันนี้ล้างแล้วเด้นี่ มีแต่ดอกงามๆ ล้างแล้ว ล้างเสร็จเอสกะ สิไปเอา ใส่ไอ้ freezer ไว้ ไว้กินโดนๆ สิบรรจุไอ้ถุงอัดลมนะ ศูนย์ถุงสูญญากาศอะไรนั่นนะ เออมันกินได้โดนเติบอยู่ แล้วมื้อนี้เราก็จะเอาไปซุปเห็ด ชุบเห็ดชุบเห็ด โอเค แค่นี้ก่อนนะเจอหลานมาแล้วถ้าไงคุยกันไอเมนาถ้าไงเจอกันคลิปหน้าเนาะบาย Look, who's here? Who's here? Who's here? It's Skylar. วันนี้มาหาย่า วันนี้มาหาย่า ย่าเพิ่งไปเก็บเห็ดมา ได้เยอะเลย ย่าเยอะเลยเหรอลูก เห็นไหม เห็นไหม เจอไหม เจอไหม ดูวิดีโอไหม ย่าทำวิดีโอไหม เอ๊ะโตแล้วย่าพาไปเก็บเห็ดเนาะ ใส่หมวกเนาะ ใส่หมวกถือมีดใส่ตะกร้าโอ๊ยเจ็บ ไอ้ดึงแต่หูกันดึงแต่ตาแต่จมูกกันเนี่ยเจ็บแต่นี่ มาหน่ามาหน่ามาหน่ามา โอเค see you later bye bye. <laughs>